I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เวอร์กิลฟานไดค์กับระบุเกมที่ลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้นะครับมันคือสงคราม เวอร์กิลฟานไดค์กับสตาร์กองหลังของลิเวอร์พูลและของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็ได้มายอมรับว่าตัวของเขานั้นพร้อมที่จะทำสงครามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีเพื่อนสนิทของเขาอย่างนาธานอาเก้เพื่อนร่วมทีมชาติฮอลแลนด์ของเขาในเกมที่ลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงบ่ายวันเสาร์นี้ตามเวลาประเทศอังกฤษนะครับและถือได้ว่าเกมในนัดนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากกับลิเวอร์พูลในการลุ้นพื้นที่ตำแหน่งท็อปโฟร์เพราะถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเก็บคะแนนในเกมนั้นนี้ได้แล้วแล้วก็พวกเขาก็ยังคงมีโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่ในตำแหน่งท็อปโฟร์ต่อไปนะครับและถ้าหากทำไม่ได้ลิเวอร์พูลก็จะหมดลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าไปในทันทีเลยก็ว่าได้โดยปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะมีคะแนนตามหลังทีมอันดับที่สี่ทีมลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ไกลถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับแถมในช่วงเดือนนี้ลิเวอร์พูลก็มีคิวที่จะต้องพบกับทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และไอ้ปุญญาอาร์เซนอลอีกด้วยรวมไปถึงทีมที่มีโอกาสแย่งพื้นที่อันดับที่สี่แข่งกับพวกเขาอย่างเชลซีอีกด้วยอีกหนึ่งทีมซึ่งถือได้ว่าเป็นเดือนเมษายนที่เป็นเดือนที่ลิเวอร์พูลต้องพบกับโปรแกรมการแข่งขันที่หฤโหดมากๆและลิเวอร์พูลครับจำเป็นจะต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยผลงานที่ดีถ้าหากหวังว่าจะลุ้นติดอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ โดยเมื่อวานนี้ครับทางด้านของนาธานอาเก้ก็ได้มาให้สัมภาษณ์ปกป้องเวอร์กิลฟานไดค์ครับอย่างเต็มที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวของฟานไดค์ถูกลุดกุลิกและมาโกแวนบาสเทน ออกโรงสับเล็ดถึงการป้องกันอันย่ำแย่ของเวอร์กิลฟานไดค์ในเกมที่ทีมชาติฮอลแลนด์พ่ายแพ้ต่อทีมชาติฝรั่งเศสไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยนาธานอาเก้กล่าวว่าฟานไดค์เป็นกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ที่ดีมากเขาเป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบและนักเตะทุกคนก็เคารพเขาเป็นอย่างมากความพ่ายแพ้ของทีมชาติฮอลแลนด์นั้นก็คือการรับผิดชอบร่วมกันไม่ใช่จะไปลงที่ฟานไดค์เพียงคนเดียว โดยล่าสุดครับทางด้านของฟานไดค์ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้ว่าเกมในนัดนี้มันก็เป็นเหมือนกับสงครามของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นจะต้องเก็บคะแนนในเกมนี้ได้เพื่อโอกาสลุ้นพื้นที่ในตำแหน่งท็อปโฟร์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการสามคะแนนจากพวกเราเพื่อทำแต้มไล่จี้อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงดังนั้นเกมในนัดนี้มันจึงเหมือนกับการทำสงครามย่อมๆของทั้งสองทีมเพราะมีอนาคตของสโมสรเป็นเดิมพันนะครับแต่สำหรับตัวผมกับนาธานอาเก้มันไม่ใช่แบบนั้นพวกเราทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันเราใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันอยู่เสมอ เมื่อกลับมาเจอกันในแคมป์เก็บตัวทีมชาติเขาเป็นคนดีจริงๆเราทั้งสองคนรู้จักกันมานานแล้วและครอบครัวของเราทั้งสองคนก็สนิทกันด้วยและครอบครัวของพวกเราก็มักจะนัดเจอกันเกือบจะทุกสัปดาห์นะครับนาธาน อาเก้เป็นนักเตะที่มุ่งมั่นและทุ่มเทกับฟุตบอลเป็นอย่างมากและเกมในวันเสาร์นี้เขาอาจจะต้องพบกับโมเมดซาลาห์ของพวกเราและผมก็ได้เตือนแกมขู่ไปแล้วว่าให้ระวังโมซาลาห์เอาไว้ให้ดีๆเพราะเขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีและเมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นเราทั้งสองคนจะกลายเป็นศัตรูกันและมันจะเป็นสงครามของทั้งสองทีมและณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีทางเลือกมากนักเราจำเป็นจะต้องเก็บแต้มในนัดนี้ให้ได้เพื่อต่อลมหายใจแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากแต่เราก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง นักข่าวดังยืนยันนะครับลิเวอร์พูลไม่เคยสนใจอีวานเอนดิก้าแม้ว่าจะสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวก็ตามทีนะครับ และจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังไล่ล่าตามดีลการคว้าตัวอีวานเอนดิก้ากองหลังตัวเก่งจากสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าสู่ทีมหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่กองหลังรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทีมอินซีแดงดำไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงหลังจบฤดูกาลทำให้ตอนนี้ครับมีหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและหลายทีมดังในยุโรปต่างกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากและลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของเอนดิก้าในครั้งนี้ โดยล่าสุดนะครับมีรายงานที่น่าสนใจจากนิวโจนนะครับนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจาก โก ดอท คอม ก็ได้มาตีข่าวที่เป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าจากสายข่าวที่ผมได้รับทราบนั้นลิเวอร์พูลไม่เคยมีความสนใจในตัวของอีวานเอนดิก้ากองหลังของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เลยแม้แต่นิดเดียวและลิเวอร์พูลก็ไม่เคยติดต่อกับนักเตะรายนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวตามที่สื่อต่างประเทศกำลังพยายามออกมาให้ข่าวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ และตัวของคนนั้นนะครับก็ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลจะไม่ไปคว้าตัวอีวานเอนดิก้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนตอนตัวกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ครับสามารถย้ายทีมแบบฟรีค่าตัวและเหมาะสมที่จะมายืนจะคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคตก็ตามที่นะครับโดยเป็นที่รู้กันนี้ก็ลิเวอร์พูลกำลังมองหาการย้ายทีมที่เป็นนักเตะรายใหม่ในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมนะฮะอย่างน้อยหนึ่งคนในช่วงตลาดซัมเมอร์และจะมีความเป็นไปได้ที่เจอมาติปหรือโจโกเมสคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องย้ายทีมออกไปหลังจบฤดูกาลนี้นั่นจึงทำให้เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลจะตกเป็นข่าวกับกองหลังรายอื่นๆมามากมายหลายคนว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยตามรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลก็กำลังพุ่งเป้าไปที่จัสโกกาดิโอกองหลังตัวเก่งในวัย ยี่สิบ ปีจากอาบาริซิกแต่ทีนั้นก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูลในการคว้าตัวกองหลังชาวโครเอเชียรายนี้มาร่วมทีมหลังจากที่ทางอาบาริซิกได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นแล้วนะครับว่าการที่จะทำให้พวกเขายอมปล่อยตัวจัสโกกาดิโอออกจากทีมไปนั้นก็คือจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนหนึ่งร้อยล้านยูโรเท่านั้นถึงจะทำการย้ายทีมในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ โดยทางนิวโจนครับก็ได้ยืนยันเรื่องนี้กับทางเลดเมนทีวีต่อไปนะครับว่ามันอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับลิเวอร์พูลผมได้พูดคุยโดยตรงกับนักเตะรายนี้มาแล้วและเขาก็บอกว่าจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรไหนสักแห่งหลังช่วงจบฤดูกาลนี้แต่ไม่ใช่กับลิเวอร์พูลเพราะเราไม่เคยมีการเจรจาพูดคุยกันมาก่อนในช่วงก่อนหน้านี้ใช่เขาอยากเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและไม่ต้องการเล่นในศึกยูโรปาลีกเพราะเขาเล่นรายการนี้มาบ่อยแล้วกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่สโมสรที่เป็นเป้าหมายของเอนดิก้าในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ หงแดงสะอึกนะฮะเชลซีตั้งราคาขายเมสันเมาท์อย่างเป็นทางการที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวนะฮะในดีลล่าสุดในการย้ายทีมของเมสันเมาท์สตาร์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษของเชลซีและมีคำยืนยันอย่างชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่าณตอนนี้ทางสโมสรเชลซีดูเหมือนว่าจะยอมแพ้แล้วนะครับสำหรับการตัดสินใจชุดใหม่กับเมสันเมาท์หลังจากที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตัวของเมสันเมาท์นั้นนะครับจะมีความชัดเจนและมุ่งมั่นแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าจะอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นก็จะทำให้ณตอนนี้ทางสโมสรเชลซี จึงไม่มีทางเลือกและจำเป็นที่จะต้องตั้งราคาขายกลางๆรายนี้ในที่สุดนะครับนั่นเพราะตัวนักเตะนะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายหลังจบฤดูกาลนี้โดยตามรายงานนี้มาจากทางด้านของ This is Anfield สื่อกระบอกเสียงของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรเชลซีได้ยอมแพ้กับการพยายามต่อสัญญาชุดใหม่กับทางเมสันเมาท์และตอนนี้พวกเขาก็ได้ตั้งราคาขายอย่างเป็นทางการสำหรับกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้เอาไว้ที่ราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่สูงกว่าราคาประเมินเอาไว้ณตอนแรก หกสิบ ล้านปอนด์อยู่ถึง สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเมสันเมาท์กับเชลซีนั้นกำลังจะเหลือไม่ถึงหนึ่งปีแล้วก็ตามโดยทางเชลซียืนยันนะครับว่าทีมของพวกเขานั้นนะครับไม่แคร์เรื่องราคาขายเมสันเมาท์ที่มีค่าตัวที่สูงโอเวอร์จนเกินไปจนถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และไม่ได้กลัวที่จะต้องเสียเข้าไปแบบฟรีๆเพราะตัวนักเตะกำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายเพราะตามปกติแล้วนะครับทางสโมสรจะต้องเร่งขายนักเตะที่เหลือสัญญากับสโมสรไม่ถึงหนึ่งปีเพื่อป้องกันโอกาสที่จะเสียไปแบบฟรีๆถ้าหากรอให้ถึงเดือนมกราคมปีหน้า โดยทางเชลซีก็ยืนยันว่าต่อให้เมสันเมาท์นะครับเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายพวกเขาก็จะขายนักเตะในราคานี้และถ้าหากลิเวอร์พูลมีความพร้อมทางด้านการเงินแล้วก็ก็สามารถยื่นข้อเสนอกับไปที่สโมสรเชลซีได้เลยและพวกเขาก็จะพร้อมพิจารณาข้อเสนอของลิเวอร์พูลถ้าหากข้อเสนอดังกล่าวนั้นมีมูลค่าที่ตรงตามที่พวกเขานั้นต้องการนะครับโดยทางด้านของฟุตบอลลอนดอนก็ได้ออกมายืนยันรายงานดังกล่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าทางลิเวอร์พูลมีความต้องการที่จะคว้าตัวเมสันเมาท์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อตกลงราคาจำนวนดังกล่าวนั้นอาจจะทำให้ดีลการย้ายทีมในครั้งนี้อาจจะต้องหยุดชะงักลงเพราะลิเวอร์พูลไม่น่าจะยินดีจ่ายค่าตัวราคานี้ โดยทางลิเวอร์พูลนะครับกำลังมองหาข้อตกลงที่ลงราคาและมีราคาที่สมเหตุสมผลมากกว่าและถ้าหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ก็มีโอกาสสูงพอสมควรนะครับ ที่ลิเวอร์พูลนะฮะจะถอนตัวออกจากดีลของเมสันเมาท์ในที่สุดโดยล่าสุดนะครับทางด้านร้านพูเมืองผู้ดีอย่างโบนัสโค้ดเบ็ดนะครับก็ได้เปิดเผยอัตราต่อรองล่าสุดออกมาเป็นที่รู้เลยว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมตัวเต็งในการคว้าตัวเมสันเมาท์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตามมาห่างๆโดยอัตราต่อรองทั้งหมดมีดังนี้นะครับเต็งหนึ่งลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่งเต็งสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหกต่อหนึ่งเต็งสามแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบสองต่อหนึ่ง แมนซิตี้มีเสียวฮาแลนด์ยังชวดซ้อมก่อนเจอลิเวอร์พูลลุ้นหนักดวลหง แฟนบอลแมนซิตี้ต้องลุ้นหนักนะครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หัวหอกตัวเก่งจะลงยิงลิเวอร์พูลได้หรือไม่หลังจากไม่เห็นภาพในการซ้อมล่าสุดขณะที่ฟิลโฟเดนชวดแน่ๆเพราะเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่ง เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังไม่ได้กลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยนะฮะเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ต้องลุ้นหนักเลยนะครับว่าจะได้ลงเจอกับลิเวอร์พูลหรือไม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนนะครับ โดยยิงในวัยยี่สิบสองปีนะครับเพิ่งทำแฮตทริกในเกมศึกเอฟเอคัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ที่เปิดรังเอติฮัดสเตเดียม ด้วยการถล่มเบอร์ลี่ไป หกศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้เป็นแฮตทริกที่หกในซีซั่นนี้และทำไปแล้วถึงสี่สิบสองประตูในทุกรายการอย่างไรก็ตามนะครับหลังจบเกมดังกล่าวฮาแลนด์ก็มีอาการบาดเจ็บคงขาหนีบส่งผลให้เจ้าตัวต้องถอนทัพออกจากทีมชาตินอร์เวย์ชุดทำศึกฟุตบอลโลกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกับสเปนและจอร์เจียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ชาติแล้วนั้นนะครับบรรดาลูกทีมของเป๊ป กูร์ดิโอล่าก็เริ่มกลับมาซ้อมกับต้นสกัดได้แล้วตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาและจนถึงวันพฤหัสบดีก็ยังไม่มีภาพลงซ้อมของฮาแลนด์เลย ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะหายทันเจอหงแดงได้หรือไม่ นอกจากในรายของฮาแลนด์ที่ต้องลุ้นแล้วนะครับ ฟิลโฟเดนปีกทีมชาติอังกฤษก็จะพลาดดวลกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแล้วหลังพึ่งเขาไปเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งก่อนเกมสิงโตคำรามปะทะกับยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและคาดการณ์ว่าต้องใช้เวลานานถึงเกือบราวสี่สัปดาห์นะครับ ไม่เข้าพวกกุรุยันเจอร์เก้นคล็อปหมดสิทธิ์เข้าสู่หอเกียรติยศคุณสมบัติไม่ถึงไซมอนจอร์แดนครับอดีตประธานของคริสตัลพาเลซออกโรงชี้แจงนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่มีทางได้รับการบรรจุในหอเกียรติยศเนื่องจากยังพาทีมหงแดงคว้าแชมป์ได้ไม่มากพอ พรีเมียร์ลีกนะครับเพิ่งประกาศว่าท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับอาร์เซนเวนเกอร์อดีตกุนซือแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลเข้าสู่หอเกียรติยศ ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้มีการถกเถียงถึงเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันว่าจะถูกบรรจุชื่อใน Hall of Fame โดยในประเด็นนี้จอร์แดนเฮนสันซึ่งปัจจุบันหันหน้าที่รับหน้าที่สื่อเต็มตัวระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปยังไม่เข้าพวกเมื่อคุณลองมองดูเวนเกอร์และเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทำงานมาอย่างยาวนานคุณจะได้เห็นว่าพวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกี่ครั้งจอร์แดนเฮนสันเอ่ยเมื่อวันที่สามสิบมีนาคม จากนั้นคุณก็ต้องมองไปที่เป๊ป กูเดล่า ซึ่งเขาก็ได้แชมป์มากกว่าอาร์เซนอล ดังนั้นผมจึงคิดว่าไม่มีทางปฏิเสธได้เลยว่าเขาจะเป็นคนต่อไปในการเข้าสู่หอเกียรติยศ คนที่เหมาะสมที่สุดก็คือกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาผมไม่คิดว่าเขาจะต้องทำอย่างไรมากไปกว่านี้อีกแล้วเพราะหากคุณได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่จากห้าครั้งผมคิดว่ามันเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมนะมันเหนือกว่าอาร์เซนเวนเกอร์สถิติของเวนเกอร์คือไร้พ่ายและอาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดก็เป็นสองทีมที่ขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกันณเวลานั้น สำหรับข้อถามถึงเจอร์เก้นคล็อปจอร์แดนเฮนสันอื่นว่าผมไม่คิดว่าคุณควรคิดว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแค่ครั้งเดียวจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปได้อยู่ในสนามแห่งนี้ ตอนนี้นะครับนอกจากจะพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันยี่สิบ ด้วยการเก็บไปถึง เก้าสิบเก้า แต้มและแพ้แค่ สาม นัดเท่านั้นกุนซือชาวเยอรมันยังได้แชมป์เอฟเอคัพลีกคัพและแชมเปี้ยนลีกกับสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เช่นเดียวกันนะครับ หงยอมปล่อยนาบีกาตาพ้นทีมฟรีๆ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนะครับยอมปล่อยนาบีกาตาออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ มิดฟิลด์ทีมชาติกินีนะครับย้ายจากอาร์บีไลป์ซิกมาเล่นให้กับแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ผลงานโดยรวมออกมาก็ยังไม่ดีนักนะครับอาการบาดเจ็บที่เล่นงานนักเตะอย่างต่อเนื่องนั้นก็ทำให้ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้รับการลงเล่น ทำให้สโมสรที่ผ่านมามีรายงานว่าแข้งดังในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับฮาแลนด์นั่นเองนะฮะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวเพราะสโมสรต้องการหาตัวแทนรายใหม่นอกจากนั้นก็ยังหาช่องว่างในส่วนของค่าแรงภายในทีมหงแดงนะครับจ่ายเงินไป ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แลกตัวเกต้ามาร่วมงานกันแต่ถ้าหากพิจารณาจากปัจจัยต่างๆถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าซีซั่นนี้ โดยกองกลางในวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับลงสนามไปทั้งหมด สิบสาม เกมจากทุกรายการเท่านั้นนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ